ต้องดูที่เป้าหมายนะของอิสราเอลในการในการ ทำสงครามในครั้งนี้นะ เป้าหมายประการที่หนึ่งก็คือเพื่อตอบโต้แหละฮะในการที่ทางปาเลสไตน์หรือว่าฮามาสนั้นได้ ได้ใช้กำลังเข้ามานะอิสราเอลก็ตอบโต้นะ นั่นคือเป้าหมายประการที่หนึ่งเพื่อจะให้ประชาชนหรือว่านะให้กับผู้ที่สนับสนุนเนี่ยนะประชาชนทั้งหลายเนี่ยเห็นว่ารัฐบาลได้
อืม
ใช้กำลังความสามารถทุกอย่างเท่าที่มีนั้นเนี่ยเพื่อตอบโต้นะอย่างสาสมนะที่จริงไม่ควรจะพูดคำนี้นะเพราะว่ามันการแก้แค้นนะหรือว่าการใช้กำลังเกินกว่าเหตุนั้นนะมันละเมิดนะต่อกฎหมายระหว่างประเทศดูจากจำนวนผู้เสียชีวิตในกาซานะเวลานี้นะ แต่ว่าเป้าหมายประการที่สองที่ว่าเป็นหอกข้างแคร่ของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของกลุ่มฮามาสนะอิสราเอลนั้นเนี่ย ต้องการที่จะกำจัดกลุ่มฮามาสนี้มานานแล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้ ถามว่าทำไมต้องกำจัดกลุ่มฮามาสเนี่ย สถานะของกลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยนะฮะเป็นพรรคการเมืองซึ่งเป็นรัฐบาล โดยพฤตินัย ของปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะกลุ่มฮามาสนี้ ลาเบลจากทางอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาอังกฤษว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายในขณะที่ทางรัสเซียในขณะที่จีนนั้นเนี่ยไม่ได้เรียกกลุ่มฮามาสว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่ว่าก็เป็นพรรคการเมืองนะ ทีนี้ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยถามว่าทำไมต้องกำจัดกลุ่มฮามาส ทุกวันนี้ปาเลสไตน์มันมีอยู่สองพื้นที่ที่เหลืออยู่ฮะก็คือเขตเวสต์แบงก์แล้วก็ในฉนวนกาซา ในเขตเวสต์แบงก์นั้นถูกปกครองนะโดยรัฐบาลนะที่มาจาก Palestinian Authority นะหรือว่ากลุ่มหรือว่า พี เอ ที่นำโดยกลุ่ม พี แอล โอ ซึ่ง พี แอล โอ พี แอล โอ นั้นเนี่ยยอมรับสันติภาพกับอิสราเอล พี แอล โอ นั้นเนี่ยรับความช่วยเหลือนะจากชาติตะวันตกนะ แล้วก็ พี แอล โอ นั้นเนี่ย ไม่มีความเข้มแข็งนะในการที่จะในการที่จะต่อรองหรือว่าต่อสู้กับทางอิสราเอล แล้วก็ที่สำคัญนะ พี แอล โอ นั้นไม่มีกองกำลังที่จะต้านทานอิสราเอลได้จะต่างจากฮามาสนะที่อยู่ในกาซาซึ่งมีกองกำลังที่ต้านทานอิสราเอลได้เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาอิสราเอลเนี่ยในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาต้องการอะไรฮะต้องการที่จะกำจัดกลุ่มฮามาสแต่ว่าทำไม่ได้ ดังนั้น ในคำถามของคุณอิกถ้าหากว่าไม่ได้ไปต่อคือว่าไม่ได้ land operation เข้าไปในกาซานั้นเนี่ยใช่ไหมเขาตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งได้ละก็คือการสู้กลับ การสู้กลับ
อืม
นะจากการที่ถูกกระทำเขาสู้กลับนะเอ่อแล้วก็จะมีผู้เสียชีวิตมากมายเท่าไหร่นะไม่รู้แต่ว่าเขาได้กระทำการสู้กลับแล้วตามความสามารถที่มีนะแต่ที่เขาจะไม่ได้ก็คืออะไรฮะวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือการถอนรากถอนโคนกลุ่มฮามาสถ้าหากว่าพวกเขาไม่บุกเข้ามานะในปาเลสไตน์นะเพราะนั้นเขาจะได้แล้วก็เขาจะเสียครับผมสถานะของเนทันยาฮูก่อนสงครามนั้นเนี่ยเรียกว่าอ่อนแอ นะเพราะว่า เจอแรงต้านภายในการเมืองของอิสราเอลนะ จาก ข้อหาที่ทางเนทันยาฮูนี้เนี่ยได้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการตุลาการ นะ มีผู้ออกมาประท้วงเนทันยาฮูนี้มากมายแล้วก็อยู่ในสถานะรัฐบาลที่กำลังอ่อนแอ แต่ว่าเมื่อเจอสงครามขึ้นมานั้นเนี่ยก็เลยได้ว่าได้ทำให้สถานะของเนทันยาฮูนั้นเข้มแข็งขึ้นแน่นอนใช่ไหมฮะเมื่อเจอภัยคุกคามเนทันยาฮูก็ต้องแสดงให้ประชาชนอิสราเอลนั้นเห็นว่านะได้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะต่อสู้หรือว่าปกป้องอิสราเอล แล้วก็มีการก่อตั้งรัฐบาลสงครามในเวลานี้ฮะเป็นการรวมกันทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะเพื่อที่จะทำ สงครามนะกับกลุ่มฮามาสทำสงครามกับชาวปาเลสไตน์นะ หลังจากนี้ไปนะ ถ้า หากว่าเนทันยาฮูเนี่ยนะ ไม่ไม่ว่าจะบุกเข้ามาในกาซาจะกำจัดกลุ่มฮามาสได้หรือไม่ได้นะแต่ว่าสิ่งที่ทางเนทันยาฮูได้ทำให้ประชาชนอิสราเอลเห็นในวันนี้แล้วก็คือว่าได้ทำลายกาซาหรือว่าทำลายปาเลสไตน์นั้นเรียกได้ว่า เสียหายอย่างหนักแล้วนะหรือว่าเป็นการโต้กลับหรือว่าเป็นการล้างแค้นเนี่ยนะที่ว่า ได้สร้างความเสียหายอย่างมากนะแล้วนะแต่อาจจะไปไม่ถึงว่าจะทำลายกลุ่มฮามาสได้นะแต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังเชื่อว่าเนทันยาฮูนั้นก็ยังคงจะ อยู่ในตำแหน่ง ต่อไปนะเพียงแต่ว่าการสนับสนุนนะของผู้คนนะ อาจจะมากขึ้นนะจากผลงานในช่วงสงครามที่ผ่านมานะ เพียงแต่ว่าก็จะไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์นะที่ต้องการกำจัดกลุ่มฮามาสครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่เรา คาดการณ์แล้วก็ประเมินไว้นะฮะว่าเนทันยาฮูเนี่ยยังไงต้องเดินหน้าเข้าไปในกาซา
ใช่ครับ
นะครับ บุกเข้าไปนะฮะแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า สหรัฐอเมริกานะครับไบเดนเนี่ยตอนหลังก็พยายามที่จะยื้อนะหรือว่าพยายามที่จะทำให้เนทันยาฮูเปลี่ยนใจ นะครับ ระงับนะฮะการบุกเข้าไปในกาซา นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไม่เป็นผล ถูกไหมฮะ ไม่สำเร็จนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เนทันยาฮูเนี่ยก็ไม่ฟังสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็บุกเข้าไปในฉนวนกาซานะครับจนกระทั่งมี สหประชาชาตินะฮะที่ประชุมสมัชชาเนี่ยนะครับ ก็มีมติออกมาว่า ขอให้อิสราเอลหยุดยิงนะครับแล้วก็ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปนะฮะ โดยที่ไอ้มติตรงนี้เนี่ยนะครับออกมาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเสียง ไปในทิศทางเดียวกันท่วมท้นนะฮะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศเนี่ยก็เห็นว่าต้องหยุดยิงถูกไหมฮะสี่สิบกว่าประเทศงดออกเสียง นะครับแล้วเข้าใจว่าประมาณ สิบกว่าเนี่ยนะฮะ คัดค้านนะครับหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา นะฮะ นั่นเท่ากับว่านั่นเท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาไฟเขียวให้กับ อิสราเอลในการเดินหน้าบุกเข้าไปในฉนวนกาซานะครับทีนี้ ประเด็นก็คือว่า อิสราเอลก็ไม่ยอมนะฮะที่จะ ทำตามข้อมติของ ยู เอ็น นะครับโดยที่เขาบอกว่าเขายืนยันว่านี่เป็นเวลาของ สงคราม นะฮะแล้วการหยุดยิงเนี่ย ก็เป็นการยอมแพ้นะฮะยอมให้กับกลุ่มฮามาสนะฮะก็จะเอาเอาคือคือเอาฮามาสเนี่ยมาสร้างความ ชอบธรรมในการเดินหน้าปฏิบัติการถูกไหมฮะแต่เหตุผลที่ ยู เอ็น ต้องการให้หยุดยิงนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับฮามาส มันเกี่ยวกับเรื่องของมนุษยธรรม นะฮะเนื่องจากไอ้พื้นที่ข้างในกาซาวันนี้เนี่ย มันเป็นวิกฤตนะฮะมนุษยธรรมที่ค่อนข้าง ร้ายแรง นะฮะมันมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องมันมีเด็กมันมี ประชาชนคนทั่วไปชาวปาเลสไตน์เนี่ย เสียชีวิตจำนวนมากนะครับโรงพยาบาล ไม่ สามารถให้บริการได้ไฟไม่มีน้ำไม่มี นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างยากลำบาก ตึกถล่มนะครับตอนนี้ก็กู้ซากตึกกันกู้ศพออกมาโดย ใช้มือเปล่าเนี่ยนะฮะคุ้ยเขี่ยซากปรักหักพัง นะครับถ้าใครที่ได้ไปติดตามดูคลิปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโหมันมี ภาพที่น่าสยดสยองเยอะแยะเต็มไปหมดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับเด็ก นะครับแขนขาดขาขาดกระจุยกระจายต้องไล่เก็บชิ้นส่วนกันเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่แท้จริง นะฮะ กรณีของอิสราเอลฮามาสนะฮะ จะสู้กันเนี่ยนะครับมันก็ควรที่จะ หลีกเลี่ยงนะฮะ ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับคนทั่วไปอันนี้คือข้อกังวลของ ของทาง ประชาคมโลกนะฮะวันนี้เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นข้อกังวลของประชาคมโลกที่เห็นไปในทิศทางเดียวกัน นะฮะเราก็จะเห็นว่ามุมของอิสราเอลเนี่ยนะครับมันคือสงคราม ถูกไหมฮะ แต่ ในมุมของ อาหรับนะฮะ ประเทศตุรกีก็ดีนะครับ หรือว่าอีกหลายประเทศเนี่ยนะฮะ มองว่ามันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้ว นะวันนี้มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้ว นะแล้วเราก็เห็นว่ามีมีเสียงนะฮะ ที่เรียกร้องมากขึ้นว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ อิสราเอลนะฮะเนทันยาฮูหรือแม้แต่รวมทั้งผู้นำกลุ่มฮามาสเนี่ยก็มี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 กระแสเรียกร้องว่าจะต้องเข้าสู่ นะการพิจารณา นะครับ ว่าเป็นอาชญากรสงคราม นะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรต่างๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะมันมีอยู่ สองสาม เรื่องครับคุณอีกครับ หนึ่งคือสถานสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สงครามจะ ยกระดับขึ้น หรือไม่ ถูกไหมฮะ ประการที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเราแล้วนะสำหรับประเทศไทยที่ ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้าไป เเกี่ยวข้องอย่าง หลีกเลี่ยง ไม่ได้ นะฮะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความขัดแย้ง นะฮะหรือว่า เราเนี่ยไป มีส่วนอะไรกับเขาอะนะฮะแต่ปัญหาคือว่า วันนี้ตัวประกันนะครับของเรา คนไทยเนี่ยก็มีทั้งที่อยู่ในการควบคุมของ ฮามาสนะครับแล้วก็อยู่ใน ฝั่งของอิสราเอลด้วย นะฮะทีนี้ สิ่งที่เราเห็น นะฮะเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ย นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เรามีปัญหาอยู่ สองสาม เรื่องนะ นะที่ว่ามาเนี่ย ถูกไหมฮะ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สงครามที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นะฮะโอเคแหละเราจับตาดูกันว่า มันจะยกระดับขึ้นหรือไม่อย่างไร ถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างไม่เฉพาะในตะวันออกกลาง นะมันแพร่ขยายไปทั่วโลกว่า วันนี้มันเกิดความขัดแย้งทางความคิด การสนับสนุนปาเลสไตน์ใน โลกตะวันตกในโลกอาหรับเนี่ยก็แพร่หลายมาก นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนอิสราเอลด้วย ใช่ไหมฮะ ที่สนามบินที่ประเทศอะไรนะฮะรัสเซียใช่ไหมฮะ ดาเกสถานเนี่ยก็มีการบุกค้นหาชาวยิว นะครับอันเนื่องมาจากความโกรธแค้นในสิ่งที่อิสราเอล กระทำนะฮะในปาเลสไตน์ นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นมีการเหตุการณ์การฆ่ากันในอเมริกาเนื่องมาจากความเกลียดชังตรงนี้ นะครับ กรณีของไทยเองเนี่ยผมก็ว่าสิ่งที่มันน่าเป็นห่วงก็คือว่าเราไป เราพอเวลาเราไปเกี่ยวข้องกับปัญหานี้เนี่ย เราไปให้ความสำคัญกับ การสู้รบของคู่ขัดแย้ง มากจนเกินไป นะฮะเราไปสนับสนุนฝั่งนี้ฝั่งนั้น มากจนเกินไปจนเราเนี่ยกลายเป็น ส่วนหนึ่งที่สนับสนุน ให้เกิดการ ฆ่าให้เกิดการต่อสู้ให้เกิดการถล่มโจมตีกันแล้วมีผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยปัญหา ที่มันจะ ลดทอนนะฮะความเป็น มนุษย์ของพวกเรา นะฮะถ้าเราไม่ไม่วางขอบเขตแล้วก็โฟกัสกับปัญหานี้ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสม นะผมผมยังยืนยันว่า เราควรที่จะให้ความสำคัญในเรื่อง กฎหมายระหว่างประเทศ นะมนุษยธรรม นะสิทธิมนุษยชนอันนี้คือคือสิ่งที่ มันจะมันจะทำให้ให้ หนึ่งก็คือไม่ไป ซ้ำเติมสถานการณ์ นะแล้วก็ไม่ไปลดทอนความเป็นมนุษย์ในตัวเอง นะครับ ประการที่สองฮะประการที่สอง เอ่อคนไทย นะครับที่อยู่ในการควบคุมของฮามาสนะครับ ช่วงแรกนะฮะ ที่มันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆเนี่ย เอ่อ เท่าที่ผมทราบมานะเท่าที่ผมทราบมา ในทางที่ ไม่เปิดไม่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 ได้เปิดเผย นะฮะไม่ได้เปิดเผยแล้วก็ไม่ได้ทราบจากแหล่งข่าวในประเทศไทยด้วยเนี่ย เอ่อโอเคด้านหนึ่งเราเห็นว่าท่าทีของรัฐบาลนายกเนี่ยนะครับก็จะเร่งประสานทางอิสราเอลในการ ประสานนะฮะส่งคนไทยกลับจากอิสราเอลถูกไหมฮะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ย การ การดำเนินการ ช่วยเหลือตัวประกันที่อยู่ในการควบคุมของฮามาสเนี่ย อันเนี้ย เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะฮะอาจจะได้ยินจาก นะฮะ บางท่านที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องบอกว่า เรา ปล่อยให้อิสราเอล ดำเนินการ ให้เขาเจรจาช่วยเหลือตัวประกันซึ่งผมก็บอกว่า อย่างนั้นนะมันจะทำให้ยากขึ้น ใช่ไหมฮะมันจะทำให้ยากขึ้นแต่สิ่งที่ผมรู้มาก็คือว่า มันมีการประสาน จากทางการไทยเนี่ยนะฮะไป ทาง ทางไหนไม่รู้แหละนะฮะแต่ว่าไปถึงฮามาส ไปถึงฮามาส อ่าตั้งแต่ผมเข้าใจว่าตั้งแต่ ที่ผมทราบมาเนี่ยคือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด นะฮะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาไปถึงฮามาสนะฮะแล้วฮามาสก็ได้ตอบกลับมา ยืนยันว่าเขาใช้คำว่า คนที่ถูกจับไปที่เป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่อิสราเอลเนี่ยเขาใช้คำว่าแขก เขาใช้คำว่าแขกแขกของเขา แล้วจะถูกปล่อยตัวมาหลังจากที่มันสิ้นสุดซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็นข่าว ยังไม่เป็นข่าวนะนะแต่ว่าผมก็ ไม่ได้เปิดเผยตรงนั้นเพราะว่าผมเองผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ข่าวที่ผมจะได้รับเนี่ยมัน เอ่อ เชื่อได้แค่ไหนกลั่นกรองแค่ไหนนะเพราะหลังจากนั้นหลายวันต่อมาก็มีการ ปล่อยข่าวนะฮะออกมาตรงนี้นะผมกำลังจะบอกว่า ในทางลับ นะฮะคิดว่าเรามีการดำเนินการอยู่ตั้งแต่ต้น นะแต่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ เปิดเผยออกมานะครับทีนี้พอมาถึงวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะผมคิดว่าหลายอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการดำเนินการของไทยเรา นะครับในการ เข้าไปเจรจาพูดคุยช่วยเหลือตัวประกันที่อยู่ในฮามาสอยู่ในการควบคุมของฮามาสนะฮะซึ่ง แน่นอนว่าเราเห็นทีมของ ท่านอาจารย์วันนอร์ นะครับที่ประสานผ่านทาง เครือข่ายนะฮะสองสอง สองใช้ใช้สอง เครือข่าย นะทางอาจารย์วันนอร์หนึ่งก็คือเครือข่ายของมุสลิมชีอะห์ในประเทศไทยนะครับโดยท่าน ไซยิดสุไลมานฮุไซนี นะซึ่งเป็นผู้นำ มุสลิมชีอะห์ในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทางอิหร่าน ซึ่งอิหร่านมีสำนักงานฮามาสอยู่ที่นั่น นะเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใกล้ชิดกัน นะครับแล้วก็ผ่านการประสานงานนะฮะของดอกเตอร์เลอพงศ์ นะซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่เป็นคนเป็นมุสลิมชีอะห์ชาวไทยที่เป็นอาจารย์อยู่ที่นู่น นะครับ ก็เป็นทีมกันโดยที่ทางอาจารย์วันนอร์ก็ได้ ส่งนะฮะทาง ท่านอาริเพนอุตรศิลป์เนี่ยไปเจรจาด้วยนะครับคือใช้เส้นทาง connection สายสัมพันธ์ส่วนตัวนะฮะที่ในแวดวงสังคมมุสลิมเชื่อมทางด้านนี้แต่ในอีกสายหนึ่งอีกเครือข่ายหนึ่งของท่านก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภา อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ อะไรฮะหน่วยงานของท่านโดยตรง ที่รัฐสภาของโลกเนี่ยเขาก็จะมีมีสภาร่วมกันนะฮะมีความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนประชุมกันในแต่ละปีอย่างเงี้ย นะมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภา ไทยกับรัฐสภาโลกซึ่งอิหร่านคือหนึ่งในนั้นท่านอาจารย์วันนอร์ก็ใช้ ตรงนี้เนี่ยเข้าไปคุย ถูกไหมฮะทีนี้ ก็มีการ มีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆ ถูกไหมฮะมีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆ เราได้ทราบ จำนวนนะฮะของคนไทยที่ติดอยู่ที่นั่น เราได้ทราบ รายชื่อ แล้วเราก็ได้ รู้ว่าเขาจะปล่อยนะฮะอย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับเมื่อสถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าเมื่อมันสามารถรับประกัน ความปลอดภัยได้ นะครับ เอ่อเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยการเจรจาทางสายของท่านอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะก็บรรลุ ผลไปได้ด้วยดี นะครับจนถึงขั้นเขายืนยันว่าทุกคนยังปลอดภัยอยู่ แล้วจะถูกส่งมานะครับถ้าปลอดภัย นะฮะตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะคุณอีกครับเราเห็นการ การ ขับเคลื่อนนะของทาง รัฐบาลนะครับที่ ส่ง รัฐมนตรีต่างประเทศท่านปานปรีเนี่ยไปที่ประเทศกาตาร์ นะซึ่งประเทศกาตาร์ก็มี สำนักงานของฮามาสอยู่ที่นั่น นะครับผู้นำของฮามาสนะทางฝ่ายการเมืองเนี่ยอิสมาอิลฮานิยะห์ก็อยู่ที่นั่น ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่เราส่งนะฮะบุคคลสำคัญไปหลังจากที่ทางสายของอาจารย์วันนอร์ได้คุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเขาอาจจะ ทาง รัฐบาลอาจจะคุยหรืออาจจะไม่ได้คุยกับอาจารย์วันนอร์นี่ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าโอเคการพูดคุยกันเนี่ยนะวันนี้มัน มันเขายืนยันว่า เอ่อ มันสำเร็จแล้ว ถูกไหมฮะแต่การไปของท่านปานปีเนี่ยแล้วก็ไปอย่างเป็นทางการ นะครับไปเพื่อ เอ่อหนึ่งยืนยันนะฮะใน ใน จุดยืนของเรานะครับที่ ให้ความสำคัญกับ การ ให้ความช่วยเหลือตัวประกันนะแล้วก็น่าจะไปยืนยันถึง ความเป็นกลาง นะของไทย ในประเด็นปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ นะครับแล้วก็ไปพูดคุย เจรจาต่อรองนะครับบางอย่างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ ขั้นตอนวิธีการในการปล่อยตัวออกมาว่า ช่องทางไหนเส้นทางไหน นะครับถึงจะปลอดภัย ถูกไหมฮะแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าท่านปานปีไปกาตาร์แล้วก็ไปที่ไหนฮะประเทศ อียิปต์ ความสำคัญของกาตาร์ก็ผมได้เรียนไปหลายช่องทางนะฮะว่า กาตาร์เนี่ย สามารถพูดคุยกับฮามาสได้โดยตรง นะฮะสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย นะครับเขาก็ขอให้กาตาร์ช่วยคุยกับ ฮามาสแต่เขาไม่ได้ขออย่างเดียว ตัวเขาเองส่งรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยไปด้วย ใช่ไหมฮะเขาส่งไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบลิงเคนก็เป็นบุคคลที่มีอำนาจในการที่จะพูดคุยเจรจาต่อรอง นะในกรณีที่มีการ นะฮะ ยื่นข้อเสนอเงื่อนไขอะไรกันเนี่ย นะเพราะฉะนั้นแล้วอเมริกาก็จะให้ความสำคัญกับกาตาร์ นะฮะรัฐบาลเราก็ ผมคิดว่าใช้ช่องทางนี้เหมือนกับสหรัฐอเมริกา นะจริงๆก็มีมีมีการเสนอแนะช่องทางนี้มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะฮะ พอไปกาตาร์เสร็จปุ๊บอีกประเทศหนึ่งที่จะไปพบก็คือประเทศอียิปต์ นะซึ่งความสำคัญของอียิปต์เนี่ยนะฮะ แน่นอนนะครับว่าอียิปต์เนี่ย มีความสัมพันธ์กับอิสราเอลแล้วก็มีพรมแดนติดกับฉนวนกาซา ดังนั้นถ้าการพูดคุย นะฮะเรื่องของเส้นทางการ ขนส่งนะครับ แรงแรงงานของเราออกมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าจะ ลงมาทาง อียิปต์ นะครับออกจากกาซาเข้า ผ่านด่านราฟาแล้วก็อียิปต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาจจะต้องอาจจะต้อง คุยกับอียิปต์ที่มีสายสัมพันธ์กับอิสราเอลว่าคนไทยจะออกมาทางเส้นทางนี้เพราะฉะนั้น อิสราเอลต้องไม่โจมตีเส้นทางดังกล่าว ถูกไหมฮะ แต่อยู่ที่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า ประเด็นปัญหาก็คือว่า อิสราเอล ยืนยันนะนะ ว่าการเข้าไปในฉนวนกาซาเนี่ย นอกจาก เป็นสงครามที่จะต้องเข้าไปปราบปรามกวาดล้างกลุ่มฮามาสแล้วเนี่ย จะ เป็นการเข้าไปเพื่อบุกเข้าไปช่วยตัวประกันด้วย อ่านั่นหมายความว่านั่นหมายความว่า วิธีการพูดคุยเจรจา แลกเปลี่ยนนะฮะตัวประกันกันระหว่าง ตัวประกันชาวอิสราเอลนะครับชาวต่างชาติกับ ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในการจับกุมคุมขังของ อิสราเอลเนี่ย เขาไม่ใช้วิธีนี้แล้ว เขาใช้วิธีการ บุกจู่โจมต่อสู้ ถูกไหมฮะ บุกจู่โจมต่อสู้เราจึงเห็นเราจึงเห็นฮามาสเนี่ยปล่อยคลิป ผู้หญิงสามคนออกมานะฮะท่านผู้ชมน่าจะ ได้ติดตามดูแล้วก็ ผู้หญิงเนี่ยก็ออกมาโจมตีนะครับกล่าวโทษเนทันยาฮูด้วยว่า ทำไมถึงนะปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับขอให้เขาได้กลับไปทำไมไม่แลกเปลี่ยนตัวประกันกัน จะทำให้เขาอันตรายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยใช่ไหมฮะทีนี้แหละครับทีนี้แหละ ประเด็นมันจึง อยู่ที่ว่า แล้วตัวประกันไทยเราล่ะ นะเมื่ออิสราเอลตัดสินใจใช้วิธีแบบนี้ เราจะ มั่นใจได้ยังไงว่า ตัวประกันของเราจะปลอดภัย ในการสู้รบ ระหว่างอิสราเอลกับฮามาส อืม ผมถึงบอกว่า เอ่อมันมีทั้งสัญญาณ นะฮะที่ดีที่เป็นบวก นะครับนั่นก็คือว่าเออมีการเจรจาระหว่าง ฝ่ายไทยกับ ฮามาสนะครับ แล้วก็มีการส่งนะผู้แทนของไทยไปที่กาตาร์นี่เป็นสัญญาณที่ดีแล้วทางนู้นก็ตอบมาดีว่าทุกคนปลอดภัย แล้วจะถูกปล่อย นะแต่สัญญาณที่อันตราย นะก็คือเอ่อการที่วันนี้อิสราเอลยังยืนยันว่าสงครามจะดำเนินต่อไป นะครับแล้วก็จะบุกภาคพื้นดินไป ใช้วิธีการ ช่วยตัวประกันโดยโดยการปฏิบัติการทางทหาร นะซึ่งตรงเนี้ยมันเสี่ยง ดังนั้นแล้ววันนี้อิสราเอลเข้าไปเนี่ยนะฮะยังเข้าไปแบบ เข้าเข้าถอยๆเนี่ยนะฮะหมายความว่า ถ้าเราติดตามข่าวของ ฮามาสเนี่ยนะฮะ อัลญาซีเราะห์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอิสราเอลได้เอารถถังอะไรเข้าไปแต่ก็ถูก ตีโต้กลับมาเป็นระยะระยะเหมือนกัน ถูกตีโต้กลับมาเป็นระยะมีการต่อต้านกันอยู่ นะครับดังนั้นแล้ว ในอีกด้านหนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเร่ง ที่จะพูดคุยเจรจาและหาทางเอาออกมาให้เร็วที่สุด พาออกมาให้เร็วที่สุด นะนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมคิดว่าเขาถึงเลือกไป ที่ประเทศอียิปต์ด้วย นะฮะ